มาตรา 1310 บุคคลใดสร้างโรงเรือนเข้าไปในที่ดินของผู้อื่นโดยสุจริตไซร้ ท่านว่าเจ้าของที่ดินเป็นเจ้าของโรงเรือนนั้นๆ แต่ต้องใช้ค่าแห่งที่ดินเพียงที่เพิ่มขึ้นเพราะสร้างโรงเรือนให้แก่ผู้สร้าง ถ้าเจ้าของที่ดินสามารถแสดงได้ว่ามิได้ประมาทเลินเล่อ จะบอกปัดไม่รับที่ดินนั้น และเรียกให้ผู้สร้างรื้อถอนไปและทำที่ดินให้เป็นตามเดิมก็ได้ เว้นแต่การนี้จะทำไม่ได้โดยใช้เงินพอควรไซร้ ท่านว่าเจ้าของที่ดินจะเรียกให้ผู้สร้างซื้อที่ดินทั้งหมดหรือแต่บางส่วนตามราคาตลาดก็ได้ มาตรา 1311 บุคคลใดสร้างโรงเรือนเข้าไปในที่ดินของผู้อื่นโดยไม่สุจริตไซร้ ท่านว่าบุคคลนั้นจะต้องทำที่ดินให้เป็นตามเดิมแล้วส่งคืนเจ้าของ เว้นแต่เจ้าของจะเลือกให้ส่งคืนตามที่เป็นอยู่ ในกรณีเช่นนี้ เจ้าของที่ดินจะต้องใช้ราคาโรงเรือนหรือใช้ค่าแห่งที่ดินเพียงที่เพิ่มขึ้นเพราะสร้างโรงเรือนได้แล้วแต่จะเลือก มาตรา 1312 บุคคลใดสร้างโรงเรือนรุกล้ำเข้าไปในที่ดินของผู้อื่นโดยสุจริตไซร้ ท่านว่าบุคคลนั้นเป็นเจ้าของโรงเรือนที่สร้างขึ้น แต่ต้องเสียเงินให้แก่เจ้าของที่ดินเป็นค่าใช้ที่ดินนั้น และให้จดทะเบียนสิทธิเป็นภาวะจำยอม ต่อมาภายหลัง ถ้าโรงเรือนนั้นสลายหายไปทั้งหมด ท่านว่าเจ้าของที่ดินจะเรียกให้เพิกถอนการจดทะเบียนนั้นเสียก็ได้ ถ้าบุคคลผู้สร้างได้กระทำการโดยไม่สุจริตไซร้ ท่านว่าเจ้าของที่ดินจะเรียกให้ผู้สร้างรื้อถอนไปและทำที่ดินให้เป็นตามเดิมโดยผู้สร้างออกค่าใช้จ่ายก็ได้ มาตรา 1313 ถ้าผู้เป็นเจ้าของที่ดินโดยมีเงื่อนไขสร้างโรงเรือนในที่ดินนั้น และภายหลังที่ดินตกเป็นของบุคคลอื่นตามเงื่อนไขไซร้ ท่านว่าให้นำบทบัญญัติแห่งประมวลนี้ว่าด้วยลาภมิควรได้มาใช้บังคับ มาตรา 1314 ท่านให้นำบทบัญญัติในมาตรา 1310 1311 และ 1313 บังคับตลอดถึงการก่อสร้างใดๆ ซึ่งติดกับที่ดิน และการเพาะปลูกต้นไม้หรือธัญชาติด้วยโดยอนุโลม แต่ข้าวหรือธัญชาติอย่างอื่นอาจจะเก็บเกี่ยวรวงผลได้คราวหนึ่งหรือหลายคราวต่อปี เจ้าของที่ดินต้องยอมรับ ให้บุคคลผู้กระทำการโดยสุจริตหรือผู้เป็นเจ้าของที่ดินโดยมีเงื่อนไขซึ่งได้เพาะปลูกลงไว้ คงครองที่ดินนั้นจนกว่าจะเสร็จการเก็บเกี่ยว โดยใช้เงินคำนวณตามเกณฑ์ค่าเช่าที่ดินนั้น หรือถ้าเจ้าของที่ดินจะเข้าครอบครองที่ดินในทันทีโดยใช้ค่าทดแทนให้แก่อีกฝ่ายหนึ่งก็ได้